เดเซโมเซกลิเซเชเซ ตาซอตาเซบะคะตาโซตาซอเฮติเล จิโพขโพด เซ ตาอุมุคือตาคือตะบะตือเลปะดุกนาราก็ละกะ อาแต่เวดาอัตกุลคาเนาะตินาเตเนบะคะเลข้อคิดคติ อาตกุลคาแต่ดาใครใคร เขาก็ทำกัน อันนี้ตากโตใครนี่ อ่าอากมุญอ อากมุญอตไม่เลยใครๆก็ ทำกัน ไม่ได้หมายความว่าเราเองก็ต้องทำด้วย ปามามาไว้ได้เนาะ ปามามาไว้ก็กันเนาะ บาปากาปากาเดมามาไว้ได้ ตาก็ตากโตใครเนี่ยแต่ไม่เอาเขามุญอไว้ได้ปากาคือมาเนี่ยแน่นึกนึกบ้ามาจีที่ไม่จีบ้า แต่มีเกจ่าเกแล้วปากาคือมาปมา นะเปดาเนี่ยปะก็มาพ่อขี้ก็จ่าตมี เดี๋ยวบอกว่ากันจี นะปะก็คือมา ปะมาเวดาก็กะ เนี่ยเกก็ อเมเกเดเกมาพ่อขี้จี เกมาไม่ได้เกเดตเกมาบ่ อะโดเรซาตามุตาကျွဲနော် ปะအောမမဲကောက เดเปเวชมูปะအောတော့လေ စမပရနေအနဘလာဒီဘကော ရေကွာအေးတကေပါလေ ปะအာကဘတဲလာတကေပါပတကေ <coughs> အော်ဒါစကော อันนี้ ใครๆก็ก็ทำกันนี่ ตะกานี่ตเมเดปะก็มาเนาก็ <coughs> มาปอคีก็จับเนาะอันนี้ตะคาเนาะแกตาชมุกยะเนาะตาชมุกจะข้อคิดคติ คิดการคาดาเนตดาชีวิตก็เหมือนลอตเตอรี่ ต่อให้เลือกสักดิบดี ก็ไม่ใช่ว่า นะ ที่มีมันจะถูกเสมอไป <laughs> จากก็แบบเปลือยหวยเลย ลอตเตอรี่หวย เต่ามูเนี่ยดิซอทศกรได้เวลาตะการดิซอเปเป ลอตเตอรี่เปลือยหวย จะเมื่อเลือกเลือกเอ๊ะละลีเลยอืมเต่ามูเนี่ยมันเจอกันมาแล้วเอ๊ะละลีเลย อาจจะป่าเนี่ยต่อดีบ่ะโอ้ ไหนตัวเมียแล้วก็บานเนี่ยต่อเนาะ ท้อโบ ตาวตาชมมันจะมันเจอก็หันในบาบลอดินี่ เนาะ ดีจ้าว่าเปหวย อ่าชมโมคือชมโมชาเดตาอามันใจมันละท้อละตะใครเด้อ ဘာလာဖေရကလဒါတော့ကလဒါဘာလို့နေအိုတောမူမချေကဟာနေဒီနေဘာလို့ဝချုံမောတာတော့ချုံမောဒီနေဒီနေချီဘီနေလာမှုခုလေတော့ပွဲတော့ชีวิตจริงที่ว่าเตเลกลาดาโอดาจีบลาบานเนี่ยတော့အိုဒါจี อันนี้ตาปกตา โอตาโชกุกเลนี่ อาเต อุลโอแกลตเนตุนอวะเนาะอันนี้จังทุกขังอนัตตา เมชโมเลตาโอตาโชปตาคือตาตาคือตาลีเมชโมเลอันนี้จังทุกขังอนัตตาไตรกฎของไตรลักษณ์เก เป สุสะปกสากิบา โอ้ ทอ แต่ก็มีก็จะอันนี้แน่นอนว่าเนาะนี่ก็นี่ เนาะ คือทอ โอทอ ฐานะตากลี ตาที่มีปตา โอ้ด้วยดะ เนาะอันนี้คีการคา สาขาตกดาความล้มเหลวมันไม่ได้อยู่ที่การ ล้มลงแต่อยู่ที่การไม่ลุกขึ้น ต่างหาก นี่ ความล้มเหลวตา ลอก็ลอแคตาลอนะลอกลี ตาเตเลตาตะเปทอบะ ตมีเกตจ่าเก บาบลอโตเลตา พิตามาเลลอปิลอปอวะ ตาพิตามาลีลอปิลอปอเนโอบะโอเดเวดะปะแกปนาอุปสรรค เลอันนาเตดะเลปาเลอารมณ์เหลวเลอเธอเลดอเปดอคมยาตมาเวคันนี้ ตมาดานอมีวะคันนี้ อันนี้คันนี้แกตา ลอคู่ตาลอโค ตาลอก็ลอแกตเลดอเปดอนาดาเจดอ นะ อันนี้บากาเลตา อุตาโชนิดินี่ โอเดเลดอเปดอ โอเดลอคู่ลอคอ โอเดอา กูกูเลเล ดอชีจูปาเดวดะนะปกบาชุมิปกบาชุโมปบาชุโมกยะเลมีเลเลจาเล อาเลอเก เลกเลลาบาตุเรตุเดมา มาบอกเลลาบา มาบอกเลลาเรบาบลอเด อะเลก คุมุคุคีเลกเลกลุเกคือโอดีเนี่ยขนามาละเรล แล้วตะเรวะเนี่ยโอดีเนี่ย ไม่ได้มาละเรวะนอเจดาดะอากมาซาตมอเลเนาะ อืม อันนี้เราได้ขัดเนาะ อาลุยคาราคาดานี่ได้ดะ เราทุกคนล้วนเคยเจอปัญหา สิ่งที่ทำให้เราต่างกันก็คือวิธีการแก้ปัญหาแต่ละตาก็ตาแขเลเปิดต้นโนบะเตมีดาเตมีเตจ่าดาเตจ่า น่ น่ะดีซอเลตอกเฮปโตโนบาคาเลมุกจูเลบกูบูพ่อบูไข่อาแก้ปัญหามื้อนอเจเนาะเจอปัญหาแล้ว หมอจ่าดาสิ่งที่เราจะต้องแก้ไขแล้วก็มาเรมากว่ามาปุเพลมา อ่า ปุเพลเก มาเรมาว่าแก้ปัญหาว่าก็แก้แก้ปัญหาได้ดีเลยจะรออี นี่เพื่อแก้ปัญหาได้ละ ปัญหาเลิกกับบิกับเบื่อ เมเล ลดลลอเกอมาเกดีลอ อันเนี้ย อะแกลปูโอไปดะ โอไปชมละแกลโอกะฮึ มือซาดาตาปัญหาลีบาลอ ปะโตโนดาก็ตาเคลี ปะเมเตอหาคือแกลคือปู เลก็แก้ไขบาก็ก็ดาปะเตอ อากาชมเล อาเกตาเออ คือดอดเวดิเนี่ยไปดมาจ้าว่าเมื่อคือดอนอดกา ปะเดซาลอนอกาตมือนอกามันอยากคือดอเนคือดอลีลอลีเลจะแลคือดอลีเดี๋ยวก็แก้ไขกันดีลอ มันยอแบบนอต้นโนตาก็ตาแค่ได้ดีนี่เด้อ เท่าเลตาดีเนดีเนเออโนสุนาซาเนี่ยสูตมือซาตมือเลย จมอยู่กับปัญหาแต่แต่จมอยู่กับปัญหาเนี่ยอันนี้คันในเน่า ตาคือตอลีมาเสียเดี๋ยวแก้คือแก้คือปูเลยก็มาเกละ นะมา เกเลย อาบะเกบะโกลเลก็เซก็บะเซไม่เซเดเซเกไม่ได้เซอะคาเดอืมดาเว จอบูจอคา อ่าดีเนี่ยแกตา ตาดาชนเนี่ยดีเนี่ยล่ะเนาะ จมูปนาบนาเนปะเขาตอนนี้ลือตอแค่ไปธรรมชาติฟิลิปปินส์เมตตาแก อืม อันนี้บาคาเล เขาคิดว่าเตอขอดอก ใจคาเดคาเนาะนี่แต่สัก อาคาดิชีเนาะอาคาดิชีบ้าหรอ ใจคาเลีย ใจคาเดคาเดจงอย่ามีชีวิตเหมือนนาฬิกา ถึงมันจะเดินไปข้างหน้าแต่ก็เดินกลับมาที่เดิม อันนี้แกตัดสุกรอแล้วตาอุตาโชโบชมิเจว่าเทวดาดิซอเลนาลี นารี นารีเนี่ยเลเนี่ยเล เลเลเกโอคีเลเลเกโอคีเลเลดิเลจะเลซอนีซอนา จีเกโคคีเกดิเกโคคีเกดิ นะแล่ที่แล่เด ติดโซดาตานะปัวอันนี้แกได้ชั่วโมงจี ยาเดค่ะ ปนบนนแต่เมื่อตาอุมูดิสนาฬิกาเนี่ยแล่ แฮสม่ำเสมออันนี้คันเนี่ยมีจีแล่บาลบักเล่อันนี้คันเนี่ยมีมาจากเลอีคันเนี่ยบากาเลแล่เนี่ย เกี่ยวขี้แล่แล่เกี่ยวขี้เขามีจะพัฒนาเท่าน้อมี เดือนแล่ได้ตกว่ากี่หลอกขี้ว่ะเนี่ยวันนี้พี่ดามารับตัวแต่ชนดีบ้า มันจะไม่ได้ว่าแล่ได้แล่ตีตีละเนาะ แล่ตีตีได้กว่ากี่หลอกขี้ว่ะเขามีจะชมกันยากเอแต่ละปูเกมี อาเกดีละเออดีละเขาก็ปรับปรุงแก้ไขอ่ะ อันนี้แง่เลย อัตเกยบาคาเลนารีมันไม่ต้องสุกรอ เดอ อัต ถออัตอัตเออเนเกอัตแต่แต่เนี่ยไม่แต่ละเกเดเกจี เขามันยอตเกแหละเออละโอ้ปกติสม่ำเสมอนี่ละเกปะอีกเนี่ยเดเกปะเนี่ยเขามันยอเล อะไร แต่ตกว่าเกเราคิดเลยว่ะ มาซาดิเลจาเล เขาก็ดอเดแลเล เกลดีดออัตดูดอทอรวะนะเลเดเกเลเลเกลคีเลเลเกลคีเลวนเวเวดาดินี่เนาะอันนี้ค่ะเนาะตาตาโชนี่ดินี่ปะก็ปะตาโอดีอีสุมญาปะปะก็มาดาเกตเกนี่ดิเลจาลก็เกตเวตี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 ติมีโอ้ตอลลอตอลลอบะเนาะอืมอันนี้ค่ะดอชมแกดาชมกยาเล ปะตาตาโชดอดมีดอ คือจ่าได้จ่าได้ไปแล้วจงเติบโตจากความผิดพลาด จง เฉลียวฉลาดจากความผิดหวัง อีกาเนตาลอกลอกแขตมีเกตจากเกดิจเตนัน เดปดูดอทอรอเซเนดูดอทอแล้วตาลกุมิลกุมานาเกตาดมีเลอเมเลเน สู่สะ นะโอเดตาชมิชมุตชมุกยาสู่สะกแพกพอรอ พญอต้นโนตาก็ตาแค่ดีระเนี่ยประกอบชีวิตละแข็งแกร่งอะแกร่ง เวตต้นโนตาเนาะมีว่าเนาะตปัญหาตอุปสรรคตผิดพลาดเนาะก็ว่าบาบลอนี่ อ่าอาดาชมุตปุถอโอเจมญาบานนอตต้นโนตาก็ตาแค่เดแลเวดาชมุเวเซโอเดตาโซตาซอตาเลเซเกโอเจเนาะ เลตาคือตาชานี่บาบลอนี่ ไม่ได้ต้นโนตาคอ ต้นโนตาความผิดหวังนี่ว่านี่ติชาวะ ติชาวะเนาะงองะงองะเมต้นโนตาความผิดหวังที่มีมีตาตเลอดเปราตาต้นโนตาก็ตาแค่ด้านนี่ชาระเกโอเจ อันนี้วันนี้ชาตาเลตา อ่าโลกุมิโลกุมาโอนะจีบานะโตโนตา ก็ตาแค่โตโน ตา อ่าตเลอดเปตาเนาะ เดติชานะก็ว่ะงองะงองะนี่นี่พวกปะทะปะมาเออก็เลเลตับเลพื้นดิซไม่เปรียบเทียบดิซดอกบัวเนี่ย นะ อันนี้เนาะ นุ้ยคาราคา บางครั้งคนเราเนาะเชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง ให้มากเอ่อให้มากกว่าคำพูดของ คนบางคน ปกเลสัญชาตญาณและปตาดาเว นี่ปกบาจูบานะเลตา โอดาโชมิชิกะเนี่ยบาบลอ ปัญญาเนี่ยเตตน่ะเราก็จับอ่ะเนาะตน่ะเราก็จับอ่ะตมั่นใจตัวเองบ่ะเนาะแล้วก็จับอ่ะ จูแล้วปะกะคือละปะเตดิแลเดมาดิเนี่ย ปะเตละช่วยเละละช่วยปะเตละจีเละละจี อ่าปะเมื่อดิแลจะเดมาปะบะขี้แกเดปะคือปะกุเลตัวก็น่าเดปะตาก็คือเนี่ยวันนี้เนี่ยโอดาจี แต่มีเกตเกเนี่ยปะบา จูเราปะ จู ปะก็จูน่าเราปะก็จ่า มั่นใจเชื่อมั่นเลยปะก็จ่าเนาะ อันเนี้ยตัวดาชนเนี่ยดี แต่มีเกจ่าเกบาบลอดีเจ้าแต่ เปิดเลยมาข้อสอบ เนาะข้อสอบเนี่ยพัตตาพิจารณาตาอามาตะคอยละ อะไรชั่วโมงบาละโอ้ก็หนักหูตาเจ๊เจ๊ อ่า ชั่วโมงเอ๊ะตุมีได้มาก็เจ๊ละเนี่ย แล้วก็การตัดสินใจเลิกตะกูกันเนี่ย อัปเปอร์เซลาบาเนี่ยอันนั้นเลย เนี่ยเปลี่ยนใจได้แล้วขี้เอ๊ะมาจะเจ๊ได้ เนี่ยมันจะอากบาเนี่ยโอ้เจ๊ เนี่ยบาลาตาโอตาชนเนี่ยนี่นี่ ปชุมีปชุโมพิจารณาไตรตรองเนี่ยมาดีละดีอีตามาซาดีอีอี บาลอปนะหูดาตานี่ค่ะเจ๊ควเจ๊ควดอเอ๊ะเอ๊ะไม่เลมาเลเนี่ยเดมุเดดอกดอ เนี่ยบาซาเดมุเดดอ แก อัตบาบุลุ อันนี้ตาโอตาชนเนี่ยดีนี่แต่มีเกจากเกแกชุบิชุโบชุโมกยะละติละเช อ่าตือวีเนาะ จูปกจาหน้าปกจาดนอเจเนาะ บาลอปกจาเนี่ยบาลอโซหน้าได้เจเนี่ยปโซก็คือในโซเซ เนาะบาลอโซลกจาเนี่ยหน้าเดือปแต่ตาตาปญอละนุโซหน้าเดือเนี่ยนึกจาดเนี่ย นึกจาไม่โซลอนสาไม่เซเนี่ยเกก็เตอที เนาะแต่ปกคือ เนาะบาลอเตเซ เราเราเตเราก็จาเนี่ยเตเสียโอ้ได้จี ขอจาได้จา ถ้าเราติดกระดุมเม็ดแรกผิดเม็ดต่อต่อไปมันก็จะผิด ไอ้กาเดตาก็โตแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเจ้าเจ้าป่าเตปะละ ดินี่ละ ตาเล เชมือต่อ น่ะเชกามิต่อเนาะ กระดุม เอาเปลือเปลือเปลือขี้ปา เอาอดอเปลือปาอปูปาหันบาชีดื้อ อะไรโลโดดเลยแล้วตะโคตุเนเลเตลอตะโคปลนี่เมโลก็มาโลมาแค่เล พืชทอพืชทอแค่เล กาโลก็มาแล้วตะโคลีปตาโอตาโชดาดินี่บาบลอตาโลก็มาแล้วตะโคนี่ แต่แล้วตะโคเนี่ยโลโดดเลตาเสดาตาคอทีละเกนี่อะก็เกเวดาเสดาเมโลก็มาแล้วคอทีลีนี่บาบลอโลก็มาดินี่ล่ะ เนาะปบาแก้ไขดีล่ะ เดี๋ยวแล้วแก้แล้วคอที่คอโลเส อ่า อาเมตอโลก็มาเดี๋ยวบัด ทุละแก ทุละแกแล้วติละแกละบาตาคือบากิเวดาบาลอตาอุตาชดินี่บาลอตาโลก็มามิเกจาเก อ่าตาโลก็มา ลาข้อที่ดีนี่เดี๋ยวบาบาแล้วแก้ไขปบาปรับปรุงเลยเออตาข้อที่ดีเลยจะหรอ อาเหตุอาผลก็ที่ก็โล อ๋อมาดีนี่แก้ไขก็สวยเด้อก็แลแกไม่ได้สเบลไม่ได้ บาลอตาก็ตาแค่กูต่อ ปาเตอ แก้ไขกันเลยอคติก็ที่ว่ามาละจอขี้จอขี้นี่นี่ละแต่แต่ขี้เนาะบาลอตา ก็ตาแค่คือดอมีเกจากเกนี่บาลอปปมืออเทละจอขี้จอขี้นี่เนาะ เด้อดิซาโลก็มาทบ อันนี้มาซาดินี่แล้วจะขาดจี คุยคาคาในดานะชีวิตก็เหมือนนาฬิกาได้จีต้องเดินไปข้างหน้าไม่ใช่ถอยหลัง อีกนี่ อาทศกราชนาฬิกาได้จี แล้วก็แลติเนาะแต่โอ้มูมุเจกันเนี่ยแลติล่ะคือขี้เลยวะ นะอีเด้ อันเงี้ยเกดะ เลตา ตาโทสุกร บ้าแลติล่ะเนาะชีวิตเนี่ยแลติ ป่าเต้ามู ปอายุ อ่าปนีปลาเนี่ยอากเกโอคีเกเกโอคีเซเลวะแลเลแลเลตานียปูเก ตาตะแค่ปโตตาแลติติ ว่าขึ้นหน้าแลติติเกโอคีเก ไม่เกขึ้นหน้าแกเสเจเกเสตจ้าเจ อันเนี้ยแลติติล่ะ ที่จะป ปนีปลา เพื่อเกโอคีเลตชีเจนี่ เล คีชีเลปูเก ติเซเลวะ นะ ติเซเลวะแลแลติแลติติล่ะเนาะอันนี้แต่ชก็ต่อแลปรีติติเนี่ยพวกมาญามีหรอก เด้อก็เกตุ ก็บาตุ เล โลก็มาจ้าตุ นะปบะจโมทุกวินาทีปตาจโมปตากยะปตาอุมุมเจกันปบะจโมทุกวินาทีล่ะ เนี่ยเลิกกันแลไปได้เลิกเกก็ตุตุ พอตาเจก็ต่อเลิกเกอุคีเก เนี่ยตุเบตาญอเลยว่ะเนาะแลติติปนิปลาแลติติ